น ห่างจากตำแหน่งตรงนี้เด้อให้เขาเข้าได้ เดี๋ยวเคลียร์เหมือนกัน จะทำเหมือนกันอย่างนี้แหละสองข้าง
ไม่ใส่อีกตัวเหรอคะ
ใส่ครับใส่ไปดูองศาไปก่อน เขาจะมี PK ที่คำนวณมาแล้ว คงเข้าไปเข้าวิชวลมา
ไกล เขาน่าจะมีอายุ
5 เมตร นับจากตู้บนสุดถึงพื้น องศาก้ม-2วัดจากใบแรก ไฟบาร์23 เซน วัดจากหน้าไปหาไฟบาร์
สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับ
ไม่ใช่ที่เขายก
ติดตั้งระบบนะครับ วันนี้ก็มากับอาจารย์ตุ้ย ก็จะเป็นตู้ของ VL Audio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2 นะครับ
ทีมตัด น้อย
ที่วิทยาลัยเทคนิคจัดมา
อ๋อใช่ต้องเสียรู พอมันลอยเกิน
8x8 นะครับ ก็คือเซตละ ฝั่งละ4x4ครับพี่น้อง
อ๋อมันปรับทีละองศา
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีตู้ซับนะครับ ตู้ซับก็2 4 6 8นะครับ mid high ก็8นะครับ ก็จะเป็นเซต4x4นะครับ ต่อเซตหรือว่าต่อข้างนั่นเองนะครับ สาวเยอะมากครับ นี่ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบาร์นะครับ ไฟบาร์ของ VL นะครับ ไฟบาร์เขาจะสวยมากเลยครับ
ไปไม่ได้หรอกแต่ถ้ามีเล่น ไม่พูดต่อทำไม่ได้ อันนี้โอเคไหมองศาตามนี้ไหม หรือว่ายัง
ยังครับ
หิ้วก่อนเนาะ
จะลองหิ้วก่อน
หิ้วก่อน
ไอ้พวกไฟบาร์ไอ้
อ่ะตอนลามพอแรงเร็วมา นะ
สี
ตัวต่อไป เจอไหวเหรอ เดี๋ยวจะแมนเกินอ่ะยกวางขั้นที่สี่ครับ
เบานะครับเบา
ยกไอ้ตุ๊ดเฉยๆเนาะ
<laughs> ต้องให้ จารย์ตุ้มช่วยน้องๆครับ ต้องยกหลังหน่อยนะ
เดี๋ยว
เอา นักเก็ต ถ่ายรูปดูหน่อย ระวังโค
จานตุ้ยตัวนี้เขาคือมันคือตัวล่าสุดเลยใช่ไหมของวิดา รุ่นล่าสุดเลยไหม
ครับครับมาร์คทู
Mark II เนาะ
รวดลงไปเลย ยกเข้าร่อง
ยกเอ้ย
มือแตกเลยนะ
<laughs>
ให้จังหวะกันดีๆ สมัครครับ อยากหาเรื่อยๆสมัคร
สวยมากเลยครับ VEDA VL เนี่ยเขาจะเน้นเรื่ององศามากครับ ซื้อตู้กับ VL เขาจะมีองศามาบอกเลยนะครับ ว่าเซตแขวน4x4 แขวน4แขวน6แขวน8ต้องใช้องศาไหน ตอนนี้ก็4ใบแล้ว
120 160 โล 160 โลเอง เนี่ยต่อแถวอ่ะ
สวยมากครับสวยมาก
ไหวไม่ไหวเนี่ย โซ่ เฮ้ยเขาไปซื้อโซ่มายังวะ ยังไม่มา อ๋อโทรถามไปสิเป็นไงบ้างเจอร้านไหม ไปซื้อโซ่หรือว่าผลิตโซ่
โซ่ขึ้นไปห้อยโซ่ขึ้นไปแล้วก็ห้อย
ไอ้รุ่นนี้มันมีเฟสปลั๊กด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่จรุต
VL ตัวนี้เป็น Mark II นะพี่น้อง Mark II ครับผม
รอบนี้ลงสองวิไล
อ๋อ
ประจวบอีกที่หนึ่ง
ประจวบอีกที่หนึ่ง
ที่ลงพร้อมกันนะแบบที่
ครับ
งงๆเลยเอ้าเขาสั่งพร้อมกัน
<laughs>
พอดีสั่งผ่านตัวแทนนะคนละที่ อันนี้สลับกัน
ไฟบาร์เขาหนักมากนะพี่น้อง
ไฟบาร์ อ๋อกลับด้าน ด้านนี้ด้านนี้เนาะ ขอโทษครับผมก็ เติมเลยครับ
วันนี้เรามาในทีม แผนกติดตั้งนะครับ วันนี้มาติดตั้งเฉยๆครับเดี๋ยว จานตุ๋ยมาจูน preset ระบบวันไหนนะ
วัน 17
17 17 จันตุยชอบเปิดซิงนะนี่ <laughs> จันตุยชอบเปิดซิง โอ้ใส่มา
มาดิ
หุ้มได้สวยมากเลย คว่ำเลย อ้าว โอเค เย้
ฟิต
ทำอะไรหมดโต <laughs> หมดแรงแล้วบอก นี่ครับ VL อ๋อตัวนี้ก็ต้องคว่ำใช่ไหม ฝั่งนี้ต้องคว่ำใช่ไหมครับ สวยงามสวยงาม ข้างละ4 4 คูณ 4
เอาสี่ล้อ นี่ไงนี่เท่นะ ลงบันไดได้ด้วยเนี่ย
นะ ก็ดีเลย
ล้อนี่ไง
<laughs> ว้าว จันตุยรู้สึกมีแรงแปลกๆนะวันนี้
ก็เปิดซิงไง
<laughs> เห็นสาวนั่งใกล้หรือเปล่านะ
ไม่แน่
ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่วะ เดี๋ยวจันเนยงอนนั่นนี่ ทำไมไม่ชวนเลย
เนย
<laughs>
มันยังไม่ฟื้นหรอยเนย
แรงไม่ฟื้นบ่ยับ
เราไปต่อที่ไหนมั้ง
สวยงามสวยงาม VL Audio ฝั่งโน้นก็ กำลัง <laughs> ติดตั้งครับอันนี้ยังไม่ได้ทำองศาครับ ก็รอจันตุย นะครับรอจันตุยทำองศา
ซึ่ง ฟิตมาก
คิดมาก
กรึดเลย
<laughs>
จะลือชอบกรึด
จันลุยนะ <laughs> อี
กรึดไหนใช่เลย
ครับผม อันนี้เขาว่าเท่าไหร่12 เมตรใช่ไหมห่างกัน เวที12 เมตร ก็ต้องติดตั้งห้อยนู่นครับห้อยข้างบนนะครับ ห้อยรอกนะครับ ข้างบน
วางบนพรมได้ไหม
เอา
หึ
วางบนพรมไหม
น่าจะโอ้
วางบนพรมใช่ไหม วางบนพรมได้ใช่ไหมครับ
เอาได้ครับผมได้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งให้
เด็กๆมาช่วยยกตู้หน่อยเร็ว พอคนเดียวพอ นะ
คนเดียวพอไหมอ่ะ อ๋อ
แล้วก็ติดตั้งอีก ฝั่งนะครับอีกข้างครับ
โอเค
ให้เขาเหรียญ
ครับไม่เป็นไรครับไม่อ่าน อ่านข้างเดียว
<laughs>
อยู่สูงแล้วอย่าอ่านครับ
อยู่สูงครับอยู่สูงแล้ว
เราต้องการอยู่แค่ซ้ายกับขวาให้รู้
ครับ บึ๊บ
ไม่มีน้ำใจเลยนั่งไกล
<laughs>
เนี่ยมาช่วยเขายกขับของเขาให้เป็นประโยชน์หน่อย เด็กชายนี่เลยนะ พี่แดง เด็กชายพรชัย รุ่นนี้อัตราขยายสูงกว่ารุ่นเก่า
ครับ
ในบรรดานี่เขาว่ามีรุ่นใหม่ คือตัวนี้เลยใช่ไหม
อืม นะครับ
มันมีหลายซีรีส์อ่ะ
ครับ
ระวังด้วยนักเรียนรอก่อนอย่าเพิ่งเอามาทีเดียวหมด <laughs> ว่าแข็งแรงไหม แสดงว่าหลังเราเสียเนี่ย หลังผมเสีย อ๋อดูแล้วมันประกอบ เหลือสาย
นี่จะมีงานอะไรครับอาจารย์
งานเกษียณครับ
อ๋อเป็นงานเกษียณ
แล้วก็อันนี้ติดตั้งถาวรก็คือเอาไว้ใช้ประจำอาคารนะ
ครับ
แล้วตลอดมานี่เมื่อก่อนนะผมใช้ตู้แม็กกี้
อ๋อเมื่อก่อนใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นแม็กกี้จีนมันไม่ได้มาทั้งเซ็ต
อ๋อ
ครับก็ ยืมตัวมาระดับหนึ่งแล้วเพราะเทคนิคไม่มีของแบบนี้ที
ครับ อืม ครับ
มันไม่
หืม ที่ไม่ได้ไปปะ
ต้องยกหลังนะ
สี่
โอ้
อ๋อเอา
นี่แหละของใหม่เนาะ <laughs>
ฟิตไหม
ช่วงใหม่ต้องฟิตหน่อยครับ
เห็นไหม จับด้วยระวังคุณจะไหวเหรอ อ๋อเหรอเนี่ยตัวนี้เนาะ ตัวบนเหรอ ดูเหมือนไม่เหมือนกันนะ
ไม่งอไม่ได้
ฮะ
นะครับ แคบไป น้องมันจะมีมุมเท มันจะมีมุมเท ตรงยกขึ้นได้ไหวไหม ไหวเหรอ
คนกำลังทำงาน
นั่นแหละโอ้แรงดีเลย
อ้าวอีกใบ
อีกใบหนึ่ง อ๋อมันเป็นตัวช่องห่างเนาะ เหมือนกันนะครับสองคนช่วยกันซ้ายขวาสองคนสองคนไม่ไหว
<laughs> ขึ้นไปถอดข้างบนก็ได้ครับ
เอาสมดุลซ้ายขวากันไกลเอาอยากถอด
<laughs>
อ๋อต้องสลับอันนั้นต้องไปสลับแล้วไปสลับห่างสลับชิด เอาลงล่องเด้อระวังนิ้วแตกเพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ที่แล้วมันลื่น
ครับ
แคลก ได้50 เมตร4 ใบ เดี๋ยวที่ต่อไปจะมาเพิ่ม
ครับ
แสดงว่า preset มันพร้อมแล้วไม่มีอะไรก็เพิ่มได้เนาะ
ใช่ครับ
สับนิ้วเปลี่ยนเลยเขาอยู่บนหน้า
เพิ่มสัก
อันนี้ก็ยก
แผ่น
อ่ะคลิปนี้ก็ <laughs> เอาตอนติดตั้งด้านล่างนะครับเดี๋ยวก็จะต้อง ยกนะครับไปอยู่ข้างบนโน่นนะครับ เดี๋ยวต้องเอาโซ่เอาอะไรไปเกาะไว้ข้างบนนะครับเพื่อจะเอา ตู้กลางนะครับของตัวเจ้า VL หรือว่า VEDA Mark II นะครับขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตู้ซับนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยว จันตุยก็จะทำ วันนี้มาแค่ติดตั้งครับมาแค่ติดตั้งครับยังไม่ได้ทำอะไรเม้นหรือว่าจูนระบบอะไรนะครับ มาแค่ติดตั้งก่อนนะครับผม <laughs> ฟิตเปรี้ย
ของใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
ของใหม่อย่างนี้นะ ได้สักรอบสองรอบก็น่าจะ
หมายถึงเรื่องอะไร
ฮะก็เรื่อง มันติดสีครับ
ติดสีติด
<laughs> นี่ครับ0 องศา
อันนี้ไม่ใส่อ่ะ
ไอ้สต็อกเรา
ไอ้เนี่ยต้องมาอยู่นี่
เออ
ให้ตายสิ
เล่นปืนเล่นปืนอะไร
โอ้สวยงามครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะพี่น้องครับผม
ก็คือฝั่งนี้ก็กลับกัน